สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด
หยุด
ป๊าป๊าเขาก็เลยจ้า ตามใจเด็กจิ๋วหนึ่งวันโอ้โหนี่ป๊าใจดีมากเลยนะ
ตามใจหนูหนึ่งวัน ตามจริงปกติก็ใจตามใจตลอดอยู่แล้ว
ก็ตามใจอยู่แล้วนะ แต่วันนี้จะตามใจแบบว่าอยากกินอะไรคะ
ได้ดูก่อน
อะไร
เห็นไหมตัดเองนะ
ตัดผมม้าเองแต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปซ่อม
ตัดอยู่หย่อมเดียวเนี่ยกินข้าวก่อน
ให้ไปกินข้าวก่อนหนูจะเลือก
แล้วเลือกร้านที่เขาชอบนั่นก็คือซูชิโร่ต้องจองคิว
ซูชิโร่
เพราะซูชิโร่เป็นอะไรที่คนเยอะมาก คนก็ชอบกินกันจริงๆนะป๊า วันนั้นเราไปที่สาขาเปิดใหม่วันแบงคอกได้คิวเท่าไหร่นะ 400 คิวก่อนหน้าเรา
ตีสองกว่าจะได้กิน
วัน ตีสอง <laughs> วันนี้เราก็เลยเข้าแอปไป แอปชื่อว่าซูชิโร่รู้ location เราใช่ไหมว่าเราอยู่ตรงไหน
ใช่
บอกว่ามีสาขาอันนี้คิว 20 นาที สาขานี้คิว 30 นาที อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้คิวมา แล้วก็กำลังจะไปที่เดอะมอลล์งามวงวานอยู่ใกล้บ้านค่ะ หลังจากกินเสร็จพิมพ์เขาก็จะให้ไปตัดผม เพราะว่าเขาอยากได้ผมมาคือไหนเล่าสิว่าทำไมเธอ
ไม่คือตอนนั้นอะ
ไม่ใช่ม้าธรรมดานะเขาเรียกว่าม้าซีทรู
ถึง แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็เห็นไหม
คืออยากให้มันเป็นม้าบางๆ
ใช่คือ เนื่องจากว่าตอนนั้นอะถ่าย TikTok แล้วก็เลื่อนดู draft ตัวเองใน TikTok อะมันจะมี draft แบบคลิปที่เราแบบยังไม่ได้ลงแล้วแบบ draft ไว้ก่อนอย่างเงี้ยไปเจอคลิปหนึ่งตอนที่แบบว่า คริสต์มาสปีที่แล้วมีหน้ามาแล้วหนูก็เลยคิดถึงช่วงนั้นแล้วอยากตัดหน้ามาอีก
อ๋อ แล้วเมื่อวานก็เลยเอากรรไกรออกมาตัดเองแล้วได้หย่อมแค่นี้
มาตัดเอง นี่เราอยู่ชั้น5แล้วเราให้แม่ลงรถมาก่อนแล้วเราจะแบบเซอร์ไพรส์แม่ด้วยการไปถึงก่อนใช่ไหมป้าบอกว่ามาป้าเล่นอย่างนี้ประจำแบบให้แม่ลงรถไปก่อนแล้วป้าจะเดินไปถึงก่อน
ปามได้นี้ประจำเพราะแม่ เดินช้ามาก ฮะ
บอกว่าแม่ยืนอยู่หน้าร้าน
โถ่เอ้ย
โอเคโอเค ป้าจะแกล้งแม่แบบว่าให้แม่ลงรถไปก่อนแต่เรามาถึงก่อนอะไรเงี้ยแต่แม่ลงไปก่อนนานมากนะเพราะหนูยังนั่งเล่นโทรศัพท์ต่อ
ใช่
อะไรนะป๊าจะแกล้งอะไร ป๊ามาถึงก่อนแม่เหรอ
แบบว่าแม่เดินมาถึงแล้วเห็นป้านั่งกินอยู่
Well
อ่ะ ค่ะ
เชิญมาใช้บริการที่ร้านนะคะขอบคุณที่เลือกชิโร่แมนตลอดค่ะขออนุญาต
สั่งอย่างคล่องแคล่วเลยนะ เพราะว่ามากินบ่อยใช่ไหม
ไหนขอดูมั้างสิ
นะคะสักครู่นะคะตอนนี้เราจะมีเป็นสไตล์ X Family นะคะจะมีเป็น
เดี๋ยวบอกไม่ชอบหยิบแบบนี้ไงมันเย็น
ก็หยิบได้ แล้วแต่ feel ค่ะ หนูไม่เคยทำเองเลยรู้ไหมอันเนี้ย นี่เป็นครั้งแรกที่จะตักเองนะคะ
ปกติเพื่อนทำให้เหรอ นี่ป้าแนะนำจิ๋วป้า work แล้วหวานจิ้มผสมกับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ผสมกัน
ป๊าเอาอะไรบ้าง เดี๋ยวป๊าดูเองแล้วกันนะ ไม่ไหว
อาจารย์ไปลองสิลูก
อุ้ย
เป็นไงบรรยายด้วยค่ะ
อร่อยมาก
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
แซลมอน
เอาแซลมอนไม่มีหนังด้วยอ่ะ
ดิบแต่มัน อย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะ อร่อยมาก
เก็บมากินกับเพื่อนหมดไปคนละกี่บาทครับประมาณ
ไม่แน่ใจอ่ะโต๊ะสี่นั่งสี่คนน่ะรวมทั้งหมด1,000
300 400
กว่าบาท
ก็300-400นะ
300-400ประมาณนั้น เว้ย แต่เพื่อนหนูเคยกินคนเดียว1,500
เพื่อนหนูกินคนเดียว1,500เกินไปแล้ว
จริงๆ
อะไร
เฮ้ย
เย้
Crispy chicken ของแม่
อันนี้แบบที่สั่งแล้วมันจะ
อะไร crispy chicken ของหนู
ไหลมาตรงนี้
อ้าวแม่สั่งด้วย
หนูก็สั่งให้แม่ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรให้หนูก่อนให้หนูก่อนให้หนูก่อน
แบ่งกันคนละชิ้นสิ
ให้แม่ก่อน
ไม่เป็นไร ให้หนูก่อน
ให้แม่ก่อนหนูไม่
แล้วของป๊าป๊าสั่งอะไรบ้างป๊าป๊าเลือกเลย
ข้าวหน้าเนื้อ
ไม่อยากกินนางงออ่ะ เฮ้ย
เออ
มีชีสบอลอะไรด้วยอ่ะหนูเพิ่งเคยเห็นอ่ะแต่มันเป็นมายองเนสอ่ะไม่เอา
มันมาใหม่ อร่อยเลย
ของหนูหมดเลยอันนี้ของหนูหมดเลยนะ
โอ้โห
อันนี้เป็นกุ้ง ชีสแล้วก็แซลมอนชีสแล้วก็ไข่หวานชีส
แล้วนี่ปลาชีส อันนี้เหมือนกันสั่งสองเหรอ
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว หลับสบายนอนตายตาหลับ
ก็อร่อยอยู่นะไอ้ไก่เนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ ซีอิ๊วหวานปะ อะไรมาอีกแล้ว
ไม่ของหนู
ของแม่ของแม่
อืม
ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นปูอัดเทมปุระ แต่พิมพ์ไม่กินแน่เลยมันใส่มายองเนสเยอะใช่ป่ะ
อร่อยมาก
มันไม่ได้อ่ะกินทีละครึ่งแล้วกันนะว้า มายองเนสคว่ำ เออเขาเพิ่งทำใหม่ๆเลยอะร้อนจีเลย ร้อนจี อันนี้ก็อร่อยนะแต่ร้อนจีเลยอะ อร่อยมาก ป้าสั่งอะไรไปอะเงียบกริบเลยอะ
สั่งหลายอย่างไม่รู้
สั่งหลายอย่าง
เกี่ยวป้าสงสัยมากเลยนี่คืออะไรอ่ะเนี่ย
เออ
ชาเขียว
ฮะ ฟรีเหรอ
อ้าว
ชาเขียว
มันเป็นน้ำจิ้มเหรอกินได้เหรอ
เอาไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
เปิดสิ
อ้าว แต่มันร้อนอ่ะ
ระวังนะ
หนูไม่เคยทำอ่ะเพราะว่าเพื่อนทำ
น้ำเปล่า
อันนี้มันน้ำร้อนนี่น้ำร้อน
ต้องอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า อ๋อนี่ไงคุณแม่อ่ะพูดหน่อย
เขาให้ชง
อ๋อ
ให้ชง
มีผงชาเขียวให้ชงเอง
อันนี้น้ำร้อนและอันนี้ผงชาเขียวค่ะเห็นไหมอันนี้น้ำร้อนแล้วก็อันนี้ผงชาเขียว
อ๋อ อ๋อ
ใส่เท่าที่ต้องการ
ไม่รู้เลยเนี่ย อ่ะกด
เพื่อนหนูเคยทำหนูเลยรู้
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ไหนดูดิ
เนี่ยร้อนควันขโมงเลยค่ะ
อ๋อเออใช่เป็นน้ำชาเขียว
แต่แม่ผสม
แม่ผสมเอาอะไรคนดีอะ คนอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆแม่กำลังว่าจะสั่งน้ำอัดลม ตอนนี้จุ่มไหม ตอนนี้จุ่มไม่ไหวนะควันขโมงขนาดเนี้ย ร้อนแล้วนะ อ๋อ นี่ไงเขามีช้อนให้เอามาคน เออ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเสลอแม่ อ๋อ โอเค เขาเป็นหนังชาเขียวแหละ นี่ขอเจียวหวานหน่อย กินไม่จิ้มซีหวานเลยเหรอซีหวานอร่อยนะ อืม ความทานนั่นอะไรอ่ะ ของป้าค่ะ ทำไมไก่ทอดของแม่ไม่มีอ่ะ
ของแม่
อ๋อใช่ใช่ใช่เนี้ยคือปลาหมึกที่แม่สั่งอะค่ะอันละ120แพงไหมปาว่า
แพง
เออแพง
ผมป้ากินไอ้นี่
เขามาอ๋อล่วงล่วง
โอ้ยร่วงอีกแล้ว
จ้าล่วงต้องเอาทิ้งไป
ไม่เอา
อิ่มมาก
บ่นว่าอิ่มมากก็หยิบกุ้ง
นี่
คือแซลมอนหน้าข้าวหน้าแซลมอน
แซลมอน
ไอ้ที่มันลอยลอยมา มันก็น่ากินหลายอย่างนะ
อันนี้ไม่สั่งอ่ะ
อันนั้นพิมพ์อ้าวพิมพ์มั้ง
อ๋อปลาย่าง
อ๋อ
ไม่ใช่หนู
มันไม่สุกอ่ะ
ปลาสั่ง
ฮะ
มันไม่สุกอ่ะ
หมูชาชูเหรอ
อันนี้ปลาย่าง
ปลาย่าง ของปลาหมดเลยอันเนี้ยใช่ไหม
ใช่
แล้วปลากำลังเครียดว่าปลามันดูเหมือนดิบ
<laughs>
แล้วปลาไม่กินของดิบแย่แล้ว
ลองดูอร่อย
กุ้งเทมปุระอันนี้สีอันนี้เรียกว่าสีเงินเหรอสีเทา
ได้ สีเงิน
อันนี้60 บาท อันนี้ไก่ทอดมาอีกแล้วคนละอันกับลูกติดใจ นี่โอ้โห แบบนี้ เราก็จะได้กุ้งเทมปุระซอสหวานน่ากินสุด
นี่ชื่อเมนูอะไรครับ
อันนี้แซลมอนย่างชีสซอสเบซิล
แซลมอนย่างชีส อืม
เนี่ย แบบเนี้ยที่มันเป็น มีแซลมอนมีกุ้งแล้วก็ไข่หวานด้วยอร่อย
จริงเหรอ อันนี้กินกับป๊าไงอินาริซูชิอันนี้ของแม่อุ้ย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 แล้วแม่จะกินไหวไหมเนี่ย
ทำไมเยอะจังเนี่ย
นี่ก็ของแม่นี่ก็ของแม่
เมื่อกินกับเพื่อนไม่เคยมีใครสั่งมาเต็มโต๊ะขนาดนี้มาก่อน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เออ
นี่ก็ของแม่อันนี้ไก่คาราเกะอันนี้สลัดปูอัด มีแบบมีแตงกวากับไม่มีแตงกวาเออทำไมต้องสั่งสองอย่างเนี่ยไม่เข้าใจ อ๋อไม่ใช่อันนี้กุ้งอันนั้นปู เอ๊ะหน้าตามันก็เหมือนกันเลยอ่ะ ชิมก่อน
เออไม่ไหวแล้ว
อืมอืม
ไม่อร่อย
แม่สั่งเยอะนะ
แม่แต่มันอิ่มแบบ
กุ้งทอดไก่ทอด เหมือนเขาทำใหม่ๆเลยอ่ะคุณเอานี่เก็บเร็วฟ้าฟ้าฟ้า คือเหมือนทำใหม่ๆใช่ป่ะแล้วมันก็เลยร้อนๆอร่อยเลย
แม่
เห็นพูดว่าไม่ไหวมาตั้งนานแล้วอะ
แล้วรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองสั่งมาให้หมดแล้วพอแล้วไง
เนี่ยอีกชิ้นหนึ่ง
แม่
ทำไมซูชิโร่ถึงประสบความสำเร็จมากมายขนาดเนี้ย
แต่ส่วนตัวหนูชอบแบบเวลาแบบมีสายพานแล้วหยิบๆอย่างเงี้ย
ก็คือสนุกแล้วแหละมั้ง
อย่างตีน้อยอย่างเงี้ย
คือน้อยมันไม่มีสายพานนี่มีป่ะ
มัน ตีน้อยเอ็กซ์เพรสมีสายพานแต่ว่าตีน้อยปกติไม่มี
อ้าวเหรอ ใช่แล้วเหรอ ไม่ใช่ของเราเหรอ <laughs> ตกใจ
จะรู้ป่ะไอ้จานละ40เนี่ยที่หนูไปกินที่ญี่ปุ่นเนี่ย จานละ20 กว่าบาทเอง
อืม
เนาะเนี่ยป๊าป๊าเห็นแบบที่ก้นมันอ่ะ มันจะ มีชิปติดอยู่มีนี้ติดอยู่อ่ะ
อืม
เหรอ
แล้วเขาก็จะตื้อตื้อตื้ออย่างนี้
เอาไปคิดเงินเขาจะมีเครื่องใช่ป่ะแล้วตืดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะนับ
RFID
ก็จะนับเลย
เฮ้ยไม่ไหวแล้วลาโลก
เขากินเร็วมากเห็นป่ะเขากินปุ๊บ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 
ครั้งที่แล้วอ่ะหนูสั่งกับเพื่อนอ่ะ ฮอกไกโดมิลค์เครป เบลมาอะไรเนี่ยเบลเบลบาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ คาตาล่าไอซ์บูเร่อะไรเนี่ยแล้วก็พาเฟ่สตรอเบอรี่ชีสเค้กสั่งสามอันเลยอร่อยมาก
เนาะ
อันนี้อร่อยสุด
คืออะไรอ่ะ
หันกับเพื่อนมันคือเป็นเหมือนเครปฮอกไกโดอะไรสักอย่างอร่อยมากอันเนี้ยแต่ว่าวันนี้จะกิน
อ๋อเป็นเครป
ดังโง่
อ่ะเดี๋ยวเธอบอกว่าอิ่มมาก
ก็กระเพาะของหวานกับกระเพาะของคาวมัน
คนแยกกระเพาะกัน
<laughs> ป้ามีนี่ด้วยอ่ะวาราบิโมจิ
แยก
จริงเหรอ
วาราบิโมจิจากเกียวโตมันเขียนเลย
ใช่ หนูก็ชอบกินอร่อยมากเอาไหม
อ๋อ
นี่เป็นครั้งแรกที่กินซูชิโร่เยอะขนาดนี้ ปกติกินแบบ5 จานอย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไร แม่จ่าย
เพราะอันนี้แม่จ่าย <laughs> เลยพยายามกินเยอะที่สุด
ทุเรศ นี่แม่เธอนะ
ปกติจ่ายเองก็จะแบบกินเท่าที่แบบเอออิ่มแล้วก็เอาพอแล้วอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะแบบรีบยัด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 
น่าเกลียด
รักแม่ไง
ดูมัน
หาร
หารกัน <laughs> หมาพูดเล่น
รู้ ป้าไม่ให้หนูหารหรอก โอ้ อิ่มมาก
จะตายอยู่แล้วเชียวแม่พูดหน่อย
ยังจะมาอีกอิ่มจะตายอยู่แล้วยังจะมาอีกโอ้ยอะไรเนี่ยดังโง่และไอติม
วันนี้ล่ะแต่
อ่ะแล้ว
เอาแม่อยู่ไหนฮะแม่อยู่ไหนฮะ
หนูไม่กินไอติม
แม่อยู่นี่ หมายถึงอะไรอ๋อโดนไอ้นี่บัง
หนูจะกินแค่ดังโงะค่ะ <coughs> ที่เหลือให้
อ้าว ตลก มาให้แม่ทำไม ไม่กินไอติม
อืม
ดังโง่นี่นะเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเรากินยังไงก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันอร่อยเลยอะแต่พิมพ์ชอบกินมากอะ
อืมตากระตุก
ตักข้างไหน
แต่ว่า
ขวา
ขวาร้ายซ้ายดี เดี๋ยว ยังเหลืออีกคำหนึ่ง
อืม
วู่วามมากกินแล้วอิ่มจะตายเหรอเนี่ย
กระเพาะของหวานกับกระเพาะของคาวมันแยกกัน
แล้วป้ากินวาราบิโมจิไหม
เอาสั่งให้แล้วไม่เหรอ
พิมพ์สั่งยังอ๋อโอเคมุ้ยแล้วสั่งสองอัน พิมพ์บังบอกเนี่ยตัวเองจะอิ่มตายอยู่แล้วแทนที่จะแบ่งกัน
ให้ปลาอันหนึ่งแม่อันหนึ่ง
ไม่กิน
ให้ปลาสองอันเลย
บอกแล้วว่าให้สั่งอันเดียว
ปลากินไหว
นี่คืออะไร
วาราเบะมึง
วาราบิ แล้วเยอะด้วยเนี่ยแล้วบอก
ดูถ้วยกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้ถ้วยเท่าไหร่
40
ไม่แทนที่จะมาแทนที่จะบอกว่าให้ตักอันหนึ่งมาก่อนมาแบ่งกันถ้ามันไม่อร่อยนี่สั่งมาสองอันเลย
ได้เหรอ แล้วเอาส้อมที่ไหนกินนะ
ตะเกียบใหม่เนี่ยอ่ะ ไม่มีละทำไงดีอ่ะ
ผลไม้จิ้มเอา
จิ้มเอาผลไม้วาราบิโมจิที่อร่อยที่สุดในโลก
กีที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่ที่ญี่ปุ่น
อยู่ที่ อิเคบุโคโร
รถไฟฟ้าบึง
สถานีอิเคบุโคโรที่โตเกียว
อืม
คุณลุงร้านนั้นน่ะอร่อยมาก
อันนี้อร่อยนะ
อร่อยไหม
อืม ของโครูนี่มันแบบว่า
สู้คุณลุงไม่ได้
มันไม่เหมือนแบบนี้เลยอ่ะมันเป็นหนึบจะไม่ได้อะมันหนึบ
คือป้าจะบอกว่าอันเนี้ยมันไม่เหนียวนุ่มหนึบของที่อิเคบุโคโร
รสไหนหนึ่งสองสาม
ไออันที่เราป้าพูดถึงว่าอร่อยมากเนี่ยอยู่ที่อิเคบุโคโรอ่ะเนื้อมันจะแบบเหนียวนุ่มหนึบหนึบหนับแบบเหนียวเขาเรียกอะไรนุ่มด้วยไม่ใช่เหนียวอย่างเดียวแต่อันนี้มันทำไมนะมันร่วน
นี่มันก็เป็นแบบธรรมดาก็โอเคก็อร่อย
ก็โอเคไม่ได้
แต่อันนั้นมันสุดยอดมาก
ขอชิมอันนึงนะ
ป้าบอกนะมันสุดยอดมากเลยเหรอ
อันนั้นสุดยอดมากอิเคบุโคโรนะใครอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนให้ตามไปดูคลิปช่องเด็กจิ๋ว Small World
ไม่ไหวแล้วอ่ะฉันยกให้
เวลาพิมพ์มากินกับเพื่อนน่ะแยกจากกองแยกกองหรือเปล่า
แยก
เหรอ
อ๋อว่าใครกอง
แล้วก็บอกพี่เขาว่าคิดที่ละกองได้ไหมคะอย่างเงี้ย
ได้ด้วยเหรอ
ได้แล้วเขาก็จะให้สลิปเอ้ยให้ใบอันเนี้ยมาคนละหนึ่งอัน
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะเช็คบิลตืด คือใช้ RFID แล้วแต่ว่าต้อง double check ด้วยกันนับอีกรอบหนึ่ง <laughs> ว่ามันถูกไหมนี่22จานสีแดง
โห
อันนี้สีนี้
การชำระค่ะลูกค้าอยู่ที่ 1,364 บาทค่ะ
โห
สะสมได้กับทางร้านไหมคะ
ไม่มีค่ะ
1,300